มา อ๋อบางอยู่ตู้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
โอเคผมไปหาตู้
โอเค
อืม น่ารักนะก็นิสัยน่ารักดีเออเออเออพูดน่ารักเหมือนกับหาว่ากูมีอะไร เอาเขาล่าเริงดี เอา แต่ไม่มีปัญหาเลย ไอ้เหี้ย เดี๋ยวบอกว่าน่ารักไปหากูมีใจอีกเดี๋ยวเขามีใจกูอีก เออเขาล่าเริงดี เชี่ย
Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn lie. Tell the feeling.
ว่าไงน้องชาย
มีมีขนมปังเหลือไหมพี่
อะไรนะ
ขนมปัง
ขนมปัง
ของของนี้มันชอบเล่นกันพี่พูดตรง
อ๋อพวกคนเล่นอาหารเขาเล่นกันเหรอ
ๆใช่พี่มันขนมปังมันพันหนึ่งอะพี่ผมให้พันหนึ่ง
ขนมปังพันหนึ่งเหรอ
ใช่
เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะเดี๋ยวพี่ดูก่อนว่ามีของเข้ามาเปล่า
ใช่
เอาเท่าไหร่
เอาอันเดียวพอพี่
อันเดียวเหรอ
ใช่ใช่
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่ดูให้อันนี้ นี่ไอ้เหี้ย สายเล่นของกินก็ไงนะ ยังไม่ตาย <laughs> ไอ้เหี้ยไม้เจ็บ เพราะสั่งของกินไงเฮ้ยเจ็ดแม่เอาแล้วเฮ้ยเฮีย
ครับ
รถใหม่เหรอ
ครับ
เช็ดเค
ดำน้ำปอดจะแหกเอานะ
เอ้ยสุดจริงยินดีด้วยเฮีย
ดูมันดิมึงดูมันดิมึงดูมันดิ
เฮียโคตรเฟี้ยว
ดำน้ำแทบตายรู้ไหม
เฮีย
เอ้ยเดี๋ยวขอสูตรจูนหน่อยน้องชายขอ
ได้อันนี้คือแต่งเต็มแล้วเหรอเนี่ย
ขาดเทอร์โบอันเดียว
โอ้โหเหี้ยแม่ เออสูตรจูนมีเฮียเดี๋ยวเอาให้
โอเคครับเดี๋ยวมา
แม่
หนึ่งหก หนึ่งร้อยหกสิบ
ไวเบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวน้องเหมาหมดเลย
โอเคครับ
เฮียใครมีขนมปังบ้างไหมครับในตอนเนี้ยขนมปังนะครับ
มีครับมีมีมีครับผม
ขนมปังอะนะ
ใช่ครับ
อ๋อขนมปังสามสิบเอ็ดครับ
พี่โทนี่
สามสิบเอ็ดครับขอสามเอ็ดได้สามเอ็ดขนมปังหน่อย บังบังปิ่นโตผมผมผมขอไว้หน่อยดิสามเอ็ด
ตัวเรียกอะไร
ครับ
สามเอ็ดสามเอ็ดขอบคุณครับ
ครับ
สามเอ็ดครับ
แร่ๆเลยแร่ๆเลย
เอ้ยนี่รีฟิวเพียวเฮียบางมีเอาเอาหมูกรอบไปติดไว้เรียกอะไร
หมูกรอบพี่มีอยู่
มีใครเอาอีกไหมผมมีอีก
เยอะเหรอมีเยอะเหรอ
มีมี
ผมซื้อติดไว้อะ
เออซื้อ
ผมซื้อติดไว้ตอนที่ว่าไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับมีขนมปังไม่ขนมปังผมซื้อมีเท่าไหร่อ่ะผมขอหมดเลย
เหลืออีกสามอันนะครับ
อ่าผมเอาหมดเลยเลขสี่ครับเอ้ยเลขสามเอ็ดเอาเท่าไหร่ครับมีเอาตังค์ไหมคิดตังค์วะ
ทุเรียนทุเรียนหมูกรอบ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เอาขนมปังเอา
โซดาป่ะโซดาป่ะ
โซดามีเหรอ
มีเจ็ดอัน
เอาเออมันเอาออกไม่ได้โซดาใช่ป่ะยังออกได้ป่าวะ
ออกได้
เอาเอาเอาผมเอา
อยู่เลย
ล้อมเอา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 ล้อมเอ่อหมูกรอบบางเลขอะไรครับ
เลขสี่สิบเก้า ลองพูดขายไปตัวดูดูเช็คราคา
เป็นตองไม่มีมีคนเดียวมีอันเดียวมีคนรับคนเดียวผมผมภาวนาคนที่รับผมผมภาวนาคนที่รับผมแม่งโดนปล้นไปแดกขอให้แม่งโดนอีก
เลขอะไรนะ
เลขสามเอ็ดครับเฮีย โอ้ยตีน
ตอนแรกมีหกอันใครเอาไปวะ
จำไม่ได้ตีนตีน
เก็บไว้อย่างละอัน
อย่าบอกนะ
เอ้ยพี่ได้แล้ว เดี๋ยวพี่เอาของไปจ่ายเดี๋ยวไปดูไปดูให้ไปเช็คเดี๋ยวไปให้เช็คเออ
โอเคพี่
ไอ้เหี้ยคนเล่นคนเล่นของกันแล้วแม่งรู้ เหี้ยผมเจอนี้ผมเจอหนักเลยบางบางเจอคนเล่นปูนใช่ ไอ้เหี้ยผมเจอคนเล่นนี่ไอ้สัตว์เล่นสายอาหาร
เชี่ย
แม่งโคตรลึก เอาไปปล่อยก่อนนะมั้ง
จะติดหน้าไม่อยู่มั้ง
เออ
แต่มันบอกว่าถ้ามีอีกบอกให้มันบอกมันด้วย
โอ้เอาแน่ ไอ้น้ำน้ำขวดตอนนี้มีขายปะวะช่วงเนี้ย มีป่ะเฮีย
ไม่น่ามีอยู่
ไม่น่ามีหรอ ไม่น่ามีขายมีมีน้ำขวดป่ะใครมีน้ำขวดขายไหมตรงนี้ มีใครมีไหมมีใครเหลือไหม ไม่น่ามี
ครับ
เอาฮะ
ไอ้โทนี่นี่คนนี้เหรอนักสะสมโบราณ
เอ้ยใช่แล้วใช่แล้วของของนั่นอยู่แล้วมันสภาสภา ลอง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 ติดต่อดูลองติดต่อดูมีอะไร ฮัลโหลครับตรงขอโทษครับตรงนี้ใครมีพวกขวดน้ำหรือขนมปังไหมฮะ
ขวดน้ำขวดน้ำเป็นยังไงล่ะครับพี่โทนี่
ขวดน้ำที่มันอยู่ในร้านค้า
ใช่ถูกต้อง
เอาไปทำอะไรได้เหรอครับ
เออไม่
มันเป็นของแร่
ถ้าผมจะเก็บไว้เฉยผมจะซื้อต่อก็ได้ถ้ามีครับครับ
ครับ
แล้วกู
ก็คือให้ท้าตีไว้ก่อนแล้ว
คุณแม่สวัสดีครับ
ดีครับ
คุณแม่มีเออมีพวกขนมปังกับน้ำน้ำเก่าๆปะไอ้น้ำไอ้ขวดน้ำอะในตู้มีปะถ้าไอ้ดอมมีปะ ได้เก็บในตู้ปะ เสียดายโอเคครับคุณแม่ไปละ
อ่าฮะโอเค
ไอ้ปล่อยก่อน ไม่มันต้องตามหาของที่มีราคาครับเดี๋ยวค่อยหา ชานมไม่เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องรอให้แบบว่านักนักสะสมมามา request มาเข้าใจปะ ไม่ใช่หวังว่าพ่อไม่คือที่เรียกคุณแม่อะไม่ได้นับถือว่าเป็นแม่นะเข้าใจคำนี้ป่ะแต่เรียกคุณแม่เพราะเป็นพี่สาวที่อายุใหญ่กว่าเยอะกว่าแบบเป็นพี่สาวแหละแต่ผมชอบเรียกเป็นแม่เพราะมันน่ารักดีเพราะเวลาแบบว่าผมไปเรียกพี่แพทข้างนอกอะไรเงี้ยเรียกพี่สาวผมข้างนอกอะไรหลายๆคนอ่ะผมก็จะเรียกว่าเป็นแม่ใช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 ่ คือส่วนใหญ่พี่แรปอย่างเงี้ยผมก็อยากจะเรียกว่าแม่ครับเพราะมันมันพอเรียกคนอื่นว่าแม่แล้วมันดูอบอุ่นเนี่ยผมชอบความอบอุ่นเนี่ยอะไรปะคือผมมันไม่ได้อะไรหรอกว่าผมยอมแล้วเบฟก็มีผมว่าเรียกแล้วพี่เบฟก็เรียกว่าพี่สาวคุณแม่เรียกหมดอะแต่พี่เบฟจะสนิทหนักหน่อยก็เลยอัดสัตว์เจ้ยไม่เอาด้วยไอ้เหี้ยอืมมันมันดูอบอุ่นครับอืมไอ้เหี้ยไม่เอาอีกแล้วบางเขาก็เล่นของพวกนี้ครับบางเขาเล่นปูนมาสายปูนเขาจะรู้ไงบางเล่นก็อย่างเงี้ยเฮ้ยเล่นปูนด้วยเหรอเราเราไปลอง
ใช่พี่พูดตรงพูดตรงพูดตรงแป๊บนึงพี่ขอกดตังค์ก่อน
ลองด้วยเหรอ เออเข้าใจไอ้เหี้ยเฟียวว่ะ
เจอแล้วพี่บุตร
เล่นปูนถูกเท่าไหร่วะเล่นไอ้ของมีของอะ
น่าจะสองพันห้าพี่
เฮ้ยใช่เหรอ
ผมให้ถุงสองพันห้าเลยพูดตรง
พี่มีถุงหนึ่งเอาปะพี่มีกับบังอะ
พี่มียันไหมถามก่อน
มัน
พี่มียันไหม
มีมีจานหนูลุยไฟนะอันนี้
เอ้ยแต่แต่ผมรับแต่อาจารย์แมวดิพี่
ตามหาจานแมวเหรอ
เออ
เดี๋ยวค่อยหากันได้เดี๋ยวพี่บอก
พี่อะไรนะ
เราเรียกอะไร
เออพี่ก็บอกเรียกอะไรก่อนดีกว่า
พี่เรียกสามเอ็ด
โอเคพี่ผมเลขหนึ่งเจ็ดสองครับพี่พูดตรง
เอาเช็คใช่ปะใช่ของนี้ปะ
โอ้
ชิ้นนี้ปะ
อันนี้ใช่เลยใช่เลยเพราะว่า
โอ้ย
มันมาจากฝฝรั่งเศสด้วยพูดตรง
โอ้โหสุดตีน
จริงจริงจริงอันนี้อันนี้ผมได้กินผมได้กินมัน
คือ คือปูนเล่นของอาจารย์แมวถูกไหม
ใช่ผมเล่นของอาจารย์แมวสิบห้าแถว
เหี้ย
ใช่เพราะเพราะพี่พี่ลองคิดดูนะอาจารย์หนูใช่ไหม
เออ
มันแพ้อาจารย์แมว
เอ เออถูกถูก
อันนี้พูดตรงๆอันนี้อ่ะถามตรงๆเลยหมูหนูมันแพ้แมวแพ้
เฮ้ยบังเดี๋ยวบังติดต่อคนซื้อของอยู่หน้ากระดาษเขียวครับ
เออ
เอาครับครับครับเออเดี๋ยวถ้าพี่มีพี่เดี๋ยวพี่มาขายติดต่อพี่บอก
ได้พี่จัดไปพี่
อ๋อเหรอครับ อยู่บ้าน ให้ออกเลยอ่ะให้ออกเลยเปล่า
พี่แต่ผม ไม่ค่อยน่ารับแล้วนะเพราะว่าอะไรไหม
ใช่เหรอ โอเคได้พี่เดี๋ยวออกไปเลย
หลายชั่วโมงอยู่ทรง
ครับ อะไรนะเมื่อกี้อะไรนะอะไรนะอะไรนะ เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะอะไรพูดว่าอะไรนะ
เออผมอาจจะไม่ค่อยรับแล้วพี่เพราะว่า
อ่าเข้าใจพี่เข้าใจ
ของ
แต่ถ้าสมมติถ้ามี
พูดตรง
ไม่แต่ถ้ามีล็อตนี้ก็เอาก่อนใช่ไหมอาจารย์แมว
ใช่ใช่เอาก่อนผมค่อยๆรับทีละล็อต
เลยไหม
ที่อาจารย์แมวเหรอ มีปะวะเหี้ยน่าจะมีปะวะ โหไอ้เหี้ย เดี๋ยวมันขายบางเสร็จก่อน ให้มันขายบางเสร็จก่อน เดี๋ยวบางเขาบ้างเดี๋ยวบางเขามา
ได้พี่ได้ได้
เหี้ยมึงมึงเล่นเป็นนี่หว่ารับของ
พี่
ของรับอาจารย์แมวด้วย
จริงๆ ไอ้ไอ้รับปูห้าสิบถุงทุย พี่รู้ไหมมันเอาแป้งไปผสม
ถูกต้องไอ้ทุกไอ้จริงมึงถูกมึงรู้
จริงจริง
เออรู้จริงของจริงเดี๋ยวดูดิพวกรับปูนสิบถุงมาเลยดูดิ
เออห้าสิบถุงขายมันเอาแป้งไปผสมพี่
รออะไรอ่ะ
Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn lie.
ครับบัง
น่าจะออนผมน่าจะ
ปูนถุงนี้เท่าไหร่ดีอะถ้าถ้าออกอะพันหมื่นหนึ่งวะ
ปูนปูนถุงนี้หมื่นหนึ่งมันมันเล่นสองพันห้าบังผมถามไหมล่ะ
เออมันน่า
มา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 ปล่อยมันมาปล่อยมัน
โอเคโอเค
ครับ ไอ้สัส
แต่ราคามันมีขึ้นมีลงอ่ะพี่
พี่เข้าใจมันมันเข้าใจใช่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 เนี่ยมาแล้วมาแล้ว
ประมาณนั้นประมาณนั้น
เฮียแต่มึงมึงเล่นปูนเป็นถูกถูกจริงมึงเล่นเป็นของจริงอ่ะไอ้เหี้ยของจริงชอบ
เดี๋ยวครับผม
อืมทีเดียว ไอ้เหี้ย ของจริงของจริง ของจริง ของจริงของจริงสัตว์ เหี้ยของจริงแม่งเล่นเป็นอ่ะแม่งเฟี้ยวจริง
ไม่คุณดูก่อนดูก่อน
ไอ้เหี้ยแม่งดูจริงดูของเป็นแล้วอาจารย์แมวปะ
ดูก่อนดูก่อน
ขอดูก่อนนะ
ดูดิอ่าดูดิดูดิ
ผมขายจริงอยู่แล้วครับปูนปูนเก่าผมเล่นปูนเก่า
โอเคอันนี้อาจารย์แมวห้าสิบห้าแถวใช่ไหม
เย็ดแค่ ไอ้เหี้ยมันดูเป็นจริง
กระเป๋าเบอร์นะครับ
เอ่อสี่สิบเก้าครับสองพันห้าครับ
เย็ดแค่ เหี้ย
สี่สิบเก้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
แม่ง
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้ราคาขึ้น
นี่นี่ต้องคุยก่อนต้องคุยก่อน
ใช่นี่คือราคาขึ้นแล้ว
นี่คือต้องคุยก่อนเมื่อกี้คือแบบว่าคือเมื่อกี้ผมมาติดต่อเขาผมบอกว่าเป็นของอาจารย์หนูใช่ป่ะเขาบอกเขารับของอาจารย์แมวเท่านั้นเฮ้ยเบคอนเลขเลขอะไรนะเลขอะไร
พี่แล้วพูดตรง
เลขอะไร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 
เลขเลขหนึ่งเจ็ดสองพี่
อันนี้ของอาจารย์หมา โอ้โหเดี๋ยวมึงก็มาจ่ายพี่อ่อยไหม
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมก็มาจ่ายแล้วกัน
อาจารย์หมาอันนี้บอกให้ยังไงแม่งก็มาแซงทุกสองตัวนั้นเลย
อ่าอ่าพูดอันที่จริง
รู้จักว่าถ้ามึงรู้จักเออถ้ามึงรู้จักก็จะรู้
ใช่ใช่
จะรู้อยู่
เออ
รู้อยู่รู้อยู่เออรู้อยู่แล้ว
ใช่ใช่
อาจารย์หมาของจริงเดี๋ยว
จริงจริง
ไอ้ยอดนี้เดี๋ยวเขามาจ่ายเข้าใจ
พี่เดี๋ยว
เอาเก็บไว้ก่อน
จ่ายพี่มาครับพี่
โอเคครับ
ของเก่ามัน
ทำอะไรดีวะ
เนาะ ไอ้เหี้ย